โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมก็รีวิวไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มียอดเงินอยู่ตอนนี้จำนวน26 บาทซึ่งยอดเงินตรงนี้มันสามารถถอนได้เพราะว่ามันถอนขั้นต่ำแค่20 บาทงานตัวนี้ใครที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับตัวงาน10 บาทรับวันละ5 บาทครบ2วันก็ครบกำหนด10 บาทก็จะหมดจะหายไปนะครับถ้าเราหาเงินและมียอดถึง20 บาทเมื่อไหร่เราก็สามารถถอนได้เพราะว่าถอนขั้นต่ำแค่20 บาทนะครับการถอนเงินของงานนี้นะครับผมจะกดถอนไปโอเคครับคนดูเราจะลองถอน20 บาทนะครับคนดูตอนนี้เราใส่ยอดทั้งหมดแล้วนะครับเราจะทำการกดส่งเพื่อทำการถอนเรียบร้อยถอนสำเร็จแล้วเนี่ยถอนสำเร็จแล้วนะเงินจะเข้าตอนไหนเรามาลุ้นกันที่คนดูโอเคครับคนดูใครที่อยากเล่นงานนี้นะครับงานนี้เป็นงานที่มีคนเล่นเยอะมากนะครับดูจำนวนการเล่นและจำนวนการสั่งซื้อและจำนวนการลงทุนนะครับยอดแต่ละยอดนี่โคตรเยอะนะครับและก็พันธมิตรของบริษัทเขานะครับก็มีการพันธมิตรกับหลายธนาคารและใครที่อยากลงทุนนะครับคนดูใครที่อยากลงทุนนะครับก็สามารถลงทุนได้นะครับตอนนี้มีหลายราคามากๆตอนผมรีวิวไปตอนนั้นน่ะมีแค่อันเดียวเลยนะครับก็คือลงทุน100 บาทแต่ตอนนี้นะครับมีกี่อันแล้ว2 4 6 7 8โอ้เป็น10อ่ะใครที่สมัครครั้งแรกมารับตัวฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปรับฟรีตัว2วันนะครับใส่รหัสผ่านแล้วก็กดรับได้เลยนะครับตัวฟรีอันนี้คือผมรับไปแล้วนะครับตัวฟรีตอนนี้เงินเข้าเรียบร้อยแล้วครับคนดู20 บาทเห็นไหมเงินเข้าเร็วมากเลยนะครับสำหรับงานนี้นะครับถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับเสียได้แต่ยอดมันไม่เยอะครับคนดูถ้ายอดเยอะนี่บอกเลยโคตรดีอ่ะแต่ว่าเรามีแค่20 บาทไงคนดูโอเคใครที่อยากเติมก็กดไปของฉันกดเติมเงินแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการเติมนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับใส่จำนวนเศษนะครับกด Pay 2นะคนดูนะมันถึงจะได้เติมง่ายกดตัดสินใจกดยืนยันมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เราก็เข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับหลังจากเราสแกนเสร็จอะไรเสร็จนะครับชำระเสร็จนะครับเงินก็จะเข้าอัตโนมัติหลังจากเงินเข้าแล้วเราก็มาลงทุนได้เลยนะครับลงทุนอันที่2เนี่ย100 บาทมันจะอยู่360 วันนะครับเราจะได้วันละ3 บาท3 บาท3 บาทนะคนดูนะเราก็สามารถมาซื้อนะครับเราอยากซื้อกี่อันก็ได้สามารถซื้อได้3อันนะครับแล้วก็ใส่รหัสความปลอดภัยแล้วก็ใส่เลขที่มันขึ้นให้อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งเพื่อทำการลงทุนผมได้ลงทุนไปแล้วนะครับตัว100 บาทนะครับผมจะได้วันละ3 บาท3 บาทครบ20 บาทผมก็มาถอนนะครับเพราะว่ามันถอนขั้นต่ำ20 บาทไงคนดูและถอนเนี่ยก็ไม่หักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับคนดูสบายสำหรับงานนี้นะครับคนดูใครที่ไม่เล่นก็ถือว่าพลาดเนาะและการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ยังสามารถแนะนำเพื่อนและรับคอมมิชชั่นด้วยนะครับผมแนะนำเพื่อนไปโคตรเยอะเลยดูประวัติการแนะนำเพื่อนของผมโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งใครที่อยากเล่นก็สามารถสมัครแล้วก็มาเล่นได้นะคนดูเนาะและเวลาเติม100 บาทเรายังจะได้สิทธิ์หมุนวงล้อตรงนี้ครับคนดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถหมุนวงล้อเพื่อทำการรับเงินพวกนี้ได้รับสูงสุดไปเลยนะครับจำนวน 1,999 บาท แล้วผมมีการหมุน 4 ครั้งนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะทำการหมุนเนาะหมุน 4 ครั้งเนี่ยเราจะได้กี่บาทนะครับผมว่าน่าจะได้เกิน 20 บาทอยู่อ่ะกดหมุนไปเลยครั้งแรกปุ๊บออก 8 บาทแน่นอน ผมมั่นใจ <laughs> กดอีกเหลือ 3 ครั้งออกเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ 8 บาทอีกโอ้โหออกทีละ 8 บาทไม่ออกสัก 1,000 อย่างนี้วะอ่ะกดอีกหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆออกอะไรจ้าออกอะไรจ้า8 บาทเหมือนเดิมเฮ้ยออกตัวแต่ 8 บาทอย่างเดียวเลยเหรอล็อกปะเนี่ยอันสุดท้ายออกอะไรออกอะไรจ้าออกอะไรจ้าออกอะไรจ้า8 บาทเหมือนเดิม ออก 8 บาทโอ้ยตอนนี้มียอด 37 บาท 37 บาท เห็นป่ะกับเมื่อกี้ยอด 20 ก็เป็น 50 บาท เห็นป่ะหาเงินแป๊บเดียวได้ 50 บาทแล้วก็ดู โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ